รถยี่ห้อ KIA นะคะ รุ่น SOUL ค่ะ น่ารักมากอะรถไฟฟ้าปกติเงียบอยู่แล้วทำไมอยากมาติด damp รอบคันนะคะ แต่ว่าได้ยินลูกค้าพูดว่ามันไม่ได้เงียบเลย มันไม่ได้เงียบเลย damp นี่ช่วยอะไรได้มากน้อยแค่ไหน เนี่ยขนาดเร่งเครื่องดิ โห ไม่มีเสียงข้างนอกเลยเงียบเงียบ สวัสดีค่ะทุกคนวีวีนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับรถยี่ห้อ KIA นะคะ รุ่น SOUL ค่ะ น่ารักมากอะ่ะ เดินเดินมาดูแบบรอบๆก่อน ดูสิดูสิ สีเขียวหรือเขา wrap มาหรือเปล่านะ สวยดี ดูสิ ตัวถังข้างในเป็นสีน้ำเงิน ก็นะคะรถ KIA รุ่น SOUL คันนี้นะคะ เป็นรถไฟฟ้าของ KIA นะคะ รุ่นแรก ๆ เลยนะ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านมีราจสาขาราชพฤกษ์เป็นคันแรกนะคะ สีเดิมๆของรถคันนี้น่าจะเป็นสีน้ำเงินนะ แต่ว่าเขาผ่านการ wrap เป็นสีเขียวแล้วก็สีแดง ตรงนี้เป็นสีดำน่ารักอะเตะตามากนะคะ มีคำถามว่าวันนี้รถคันนี้มาทำอะไรนะคะ จริงๆแล้วปกติเนี่ยรถไฟฟ้า 100% น่ะเขามักจะเสียงเงียบมากๆนะคะ คือตอนแรกก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไมรถไฟฟ้าปกติเงียบอยู่แล้วทำไมอยากมาติดแดมรอบคันนะคะ แต่ว่าได้ยินลูกค้าพูดว่ามันไม่ได้เงียบเลย มันไม่ได้เงียบเลย
มันไม่ได้เงียบเลย
คือเสียงรบกวนจากข้างนอกเข้ามาเยอะมากนะคะ ลูกค้าก็เลยเอารถคันนี้มาแดมรอบคัน อยากให้ทุกคนดู คือสีน่ารักอะ่ะ อันนี้ก็แรปหรือเปล่า เราก็ไม่เคยเห็นนะ เราก็ตื่นตาตื่นใจแล้วก็มันน่ารักมากดิ ทุกคนดูแผงประตูฝั่งนู้นดิ ก็เป็นรถที่แบบกว้างใหญ่ดีอะแล้วก็เก็บของได้ แล้วตรงนี้เป็นหลุมยางอะไหล่นะคะ ถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบเครื่องเสียงก็ติดซับหลุมยางอะไหล่ได้ปกติรถไฟฟ้าไม่มีหลุมยางอะไหล่นี่นะ
ไม่มี
รุ่นนี้มี โอเค <laughs> ขออธิบายเรื่อง damp ให้ฟังนิดนึง รถคันนี้นะคะที่เห็นเป็นสี rose gold เนี่ย เป็น damp ยี่ห้อ Mercury นะคะ ซึ่งผลิตที่รัสเซียนะคะ มีคุณสมบัติที่ป้องกันนะคะ เสียงรบกวนจากภายนอกเข้ามาข้างในรถนะคะ แล้วก็เรา test กันแล้วนะคะทำให้เสียงรบกวนจากข้างนอกเข้ามาน้อยกว่า ไม่ใช่สิ เข้ามามากถึง เอ๊ะทำให้เสียงข้างนอกอะเข้ามาลดลงถึงประมาณ 20% นะคะของเดซิเบลในการวัดของเรานะคะแล้วก็ damp ยี่ห้อ Mercury นี้มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นอื่นนะคะแล้วก็บางแล้วก็ไม่มีสารระเหย ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าไปจอดตากแดดแล้วมันจะเยิ้มมันจะระเหยออกมาอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินหรือชีวิตเราและครอบครัวนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นที่บวกกับตัว damp รอบล้อบังโคลนตรงนี้เราเรียกว่า TK TCK Wave Fix นะคะ หน้าตาเขาก็เหมือนแบบรังไข่อะรังไข่อะรังไข่ที่วางไข่ ซึ่งเป็น damp ฟองน้ำก็สามารถป้องกันเสียงรบกวนจากการที่ล้อรถบดถนนได้นะคะ แต่ว่าทีเนี้ยล้อเขาทำไมมันเล็กจังเลยอะดูบังโคลนดิไม่ได้เล็กนี่หว่า เนี่ยเราเป็นคนที่สงสัยมากเลย ท่านผู้ชมอย่าแปลกใจ แล้วเวลา damp นี่ทุกคนเห็นเปล่าว่า damp ละเอียดมาก ทุกๆตารางเซนติเมตร ประมาณนี้แล้วก็มีนี่เป็นลำโพงเก่าลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนลำโพง เดี๋ยวจะไปขายเพิ่มลำโพงเดิมๆเป็นพลาสติก แล้วก็เป็นกรวยกระดาษ แล้วก็เป็นฟองน้ำมั่นใจว่าแถบไม่เล็ก ยังไง น่าจะเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนให้เขาเลยไหม คันนี้สามารถติดคู่หน้าเป็น2ทางนะคะ คู่หลังเป็นแกนร่วมได้ แล้วก็ติดซับหลุมยางอะไหล่ไม่จำเป็นต้องมี bass box นะ หรือถ้าอยากมี bass box แทนซับหลุมยางอะไหล่ก็ได้ แต่ถ้าชอบฟังเพลงดีๆ เบสหนักๆ เป็นซับหลุมดีกว่า วันนี้พอแค่นี้มารีวิวเรื่อง damp รอบคันของ KIA คันนี้พอดีเห็นรถน่ารัก แล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ หลังจากนี้ก็เดาแล้วว่าน่าจะมีรถไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ร้าน MIRAGE Audio นะคะ ก็จะพัฒนาคุณภาพแล้วก็สินค้าที่ดีแบบที่ลูกค้าไว้วางใจมาให้ทุกท่านนะคะ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ @MIRAGERP นะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ข้างล่างนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะอ้อฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เราจะมา test นะคะ ว่าหลังจาก damp รอบคันแล้วเนี่ย นี่ขนาดเราอยู่ในรถยังไม่ได้สตาร์ทรถแล้วก็อยู่ข้างๆถนนใหญ่
ทำยังไงต่อ เขาเป็นรถไฟฟ้า เราไม่ได้เคยใช้รถไฟฟ้าเลย
มันไม่ชินไง ไม่มีเสียงสตาร์ทรถเลยอะเราว่าเพราะว่ารถมันเงียบเกินไป พอมันไม่ได้ damp เนี่ย เสียงข้างนอกมันเลยเข้ามามาก จนได้ยินเสียงรบกวนจากข้างนอกมาก ก็ทำให้แบบรำคาญ เราไปลองขับรถ กันว่า damp นี่ช่วยอะไรได้มากน้อยแค่ไหน มันไม่ได้ขับรถเลยอะเหมือนไม่ได้สตาร์ทรถ เนี่ย ขนาดเร่งเครื่องดิ โห ไม่มีเสียงข้างนอกเลยเงียบเงียบนี่คือเรา test รถลูกค้าในโครงการนะคะ เราไม่ได้ออกไปนอกถนนใหญ่ปลอดภัยมาก จริงๆวีวีก็เคยขับรถไฟฟ้า แต่ว่ามันเป็นแบบไฟฟ้ากึ่ง เขาเรียกว่าอะไรไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำมันด้วยอ่ะ อ๋อไฮบริด <laughs>